เอาก็ละครับก็สวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับพบกับเซเว่นเดลี่ซีน7บาปนั่นเองนะครับผมนะก็ต้องขอไปทุกคนนะค่อนข้างจะหายหน้าหายตาเป็นยาวนานเลยนะผมนะเพราะว่าเงินงอกเหลือเกิน นะครับนะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมนะครับ collab นะครับ Konosuba นั่นเองครับผมนะแต่ว่าจะเป็นคลิปไปนะครับจะมี3ตัวละครนะก็ตอนนี้เหลือประมาณ2วันใช่ไหม นะครับตอนเนี้ยนะฮะที่โพสอยู่ ประมาณ2วันนะครับแต่ถ้าผมอัพคลิปก็น่าจะเหลือแค่วันเดียวนะครับในการสุ่ม นะครับ collab นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าใครอยากได้ก็รีบๆหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะฮะ โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมา รีวิวตัวละครนะครับผมตัวแรกเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่ต้องบอกว่า ตัวเอกนะครับผมนะก็คือคาซึมะแหละนะครับได้ไปเจอเลยนะผม นะเป็นเทพธิดา ที่ดูดีที่สุด หรือเปล่านะ <laughs> นะ โอเคครับผมก็ น่าอยู่ล่างๆนี่แหละ นะครับน่าอยู่ล่างๆแหละนะครับ กูเจอยังวะเนี่ย ก็เป็น นะครับผมตัวแรกผมนักบวชชั้นสูงเทพธิดานะเอา <laughs> นะครับก็โอ้โหเอาเปิดจากตรงเอางี้เลยเหรอ นะครับผมก็เป็นนักบวชชั้นสูงของผมก็คือเทพธิดาแห่งน้ำอควานั่นเองนะครับผมนะ ก็เป็น ธาตุแสงด้วยนะครับผมนะเผ่านางฟ้านะครับผมในคอลลาโบด้วยนะ โอเคผมก็ เดี๋ยวเอา up level ก่อนละกันแล้วค่อยดู skill นะครับผม นะเป็น up level ก่อนนะผม
いよ、祝いの花鳥風月。
เออเหอ ดูท่าเจ๊ <laughs> อควาคือแบบ น่ารักเลยเอ้ยน่ารักว่ะ
任せて。
<laughs> เอ้ยน่ารักว่ะตอนเอาเลยโคตรน่ารักเลย มาดูกันว่าอควาจะพูดอะไรบ้างครับผม
いよ、祝いの花鳥風月。
อือหือสีทองอลามเหลือเกิน นี่ครับเนี่ย แรกตรงนี้เลยจะได้ไม่ต้อง ลำบากลำบน เอาเป็นว่า โอเค เราแปะอันไปเลยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ อันนี้หรือเปล่า ลงไป เพราะว่าเป็นธาตุแสงถือว่าเป็นธาตุที่หายากมากนะท่านผู้ชม นะก็คือเก็บไว้น่าจะดีแหละดีโคตรๆเลยล่ะ ที่จริงมันต้องเป็นธาตุน้ำใช่ไหมอควา นะชื่อธาตุน้ำแต่ไม่เป็นไรนะครับผม น่าโอ้โหชิบหายแล้วกู นะโอเคก็ เอาให้หมดเลย โอเคมาดูกันว่า เอาควาพูดอะไรบ้างนะมาดูกัน
任せて。
ชอบท่า <laughs> ชอบท่าว่ะ โอ้มาเสียงกระทับไปตรงนี้ โอเค ชอบท่าเต้นมากอ่ะ
いよ、祝いの花鳥風月。
เออเหอะท่า เนี่ยเดี๋ยวชอบท่าเต้นอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจุดท่าเต้น ชอบอ่ะ
任せて。
ชอบอ่ะ ชอบท่าว่ะ โอเคมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
いよ、祝いの花鳥風
ก็ใช้แค่อันเดียวใช่ไหมโอเคอันเดียวก็อันเดียววะ มาปรับเปลี่ยนลงไม่หมดเลย มาโอเค นะมาดูกัน นะชื่อของฉันคืออควา เทพเจ้าแห่งน้ำที่ได้รับความเคารพนับถือจากนิกายแอคซิส ผู้ศรัทธาเป็นที่รักต้องปกป้องพวกเขาแล้ว ไม่ต้องลำบากแค่ไหนฉันก็จะฝ่าฟันไปให้ได้ อะดุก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 อะดุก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 เอ้ยแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะชอบอ่ะชอบอ่ะมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยอะดึกดึกดึกอ่ะชอบอ่ะ เออก็ชอบอ่ะ เอาโอเคผมก็ได้รับเลยใช่ไหม โอเคครับผม แล้วก็ชื่อเอกลักษณ์เทพธิดาไร้ประโยชน์โอ้โห นะแต่ไอคอนน่ารักมากนะก็คือเพิ่ม stat พื้นฐานนะครับของพวกทั้งหมด 5% นะครับผมต่อพวกพ้องคนอากาศที่เข้าตัวสู้ด้วย1คนในรถดัมเบลที่ได้รับก็คือมีพลังฟ้าเมกุมินแล้วก็ดักเน็ตก็คือถ้าเน้นเผ่า collabo ของ Konosuba หรือไม่ก็เผ่านางฟ้าเนี่ยคือจะแสดงแบบ buff ได้เต็มที่เลยนะครับผม เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเพิ่มแต่พื้นฐานตนเอง 5% ต่อธาตุที่ไม่ซ้ำของพวกพ้องหนึ่งอย่าง อ๋อ มีหน้าล่ะคือเอาความเป็นธาตุแสงเพราะว่าเหมือนกับจะโคให้กับพวกธาตุน้ำได้ใช่ไหมธาตุน้ำก็มีเหมือนกันใช่ไหม นะธาตุน้ำ ที่แบบเป็นเผ่านางฟ้าก็มีใช่ไหมนะครับ นะอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เมื่อเราต่อสู้และพวกพ้องที่กำหนดจะใช้ skill มอบทะเลสาบแห่งพรแก่พวกพ้องคนดังกล่าวเวลา2 turn นะครับผมก็คือแต่ทั้งหมด 10% เลยนะครับผมแล้วก็ damage ที่รับลบ 10% นะครับโอ้โหแล้วก็เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องเนี่ยถอนทะเลสาบแห่งพรที่ติดตนเองและมอบลูกเต๋าแห่งชะตานะครับก็คือ ใช้ skill ใส่น้ำโจมตีเนี่ยตามตัวเลขลูกเต๋า 1-3 และถอดเอฟเฟกต์โอ้โห ตนเองใช้ skill ฟื้นฟูต่อเอฟเฟกต์ buff ที่ติดตนเองและมอบเอฟเฟกต์ชำระล้างศักดิ์สิทธิ์แก่ตนเองและพวกพ้องทั้งหมด นะครับที่ธาตุต่างจากตนเองเป็นเวลา2 turn จำกัด1ครั้ง นะครับผมก็คือเมื่อเสียชีวิตเนี่ย คืนชีพด้วย 50% ของพลังชีวิตสูงสุดครึ่งหลอดเลยเหรอ นะหลังคืนชีพจะลบเอฟเฟกต์หากเสียชีวิตจะเอฟเฟกต์จะสะท้อนการคืนชีพจะไร้ผลโอ้โหนี่คือแบบ buff โคตรๆเลยนะอควาเนี่ย แล้วก็เป็นไม้เท้าปีบานของยอดนะครับผมก็คือ เพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างแก่ศัตรูเผ่าเทพอสูร 200% และลด damage ที่ได้รับ 100% โอ้โหนี่คือย้ำเลยนะเผ่าเทพอสูร คือดัดคือชิบหายแน่นอนดัดอะชิบหายแน่นอน นะครับมาดูกันนะผม นะครับอันนี้เป็น skill แรกผมก็คือสายน้ำจู่โจมครับผมก็คือ สร้าง damage เนี่ย 500% ของพลังโจมตีศัตรูหนึ่งรายนะครับสายน้ำโจมตีนะครับก็คือ อัตราเจาะเกราะ3เท่านะครับผม damage ที่สร้างขณะติดลูกเต๋าโชคชะตา 100% เลยนะครับผมแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์แช่แข็ง นะแก่ศัตรูที่สร้าง damage และขณะติดลูกเต๋าโชคชะตาเวลา1 turn นะฮะ ก็คือเน้น debuff นะครับแล้วก็นี่เป็นเขตแดนรักษาครับผมถอดเอฟเฟกต์ debuff ของพวกพ้องทั้งหมดว้าวแล้วฟื้นฟู HP 300% ของพลังโจมตีและเยียวยาเวลา2 turn โอ้โหคือลบ debuff ทั้งหมดนะไม่ใช่แค่หนึ่งอย่างนะครับทั้งหมดเลยอะแล้วก็ฟื้น HP ด้วย ว้าวแล้วก็ ฟื้นฟู เยียวยาก็คือฟื้นฟูเพิ่มเติมอีก 60% ของพลังชีวิตที่ฟื้นฟูทุกครั้งที่เริ่ม turn ไอ้นี้คือฮิวจัดๆเลยอะ แล้วอะไรเนี่ย บทสวดศพพระเจ้า ว่าเอฟเฟกต์เพิ่มแต่พื้นหมด 10% แก่อัศวินพวกพ้องเวลา2 turn แล้วสร้าง damage 410% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด อย่างนี้มันต้องดูแล้วล่ะ นะครับที่ได้น้ำควาสามารถมาเอฟเฟกต์แช่แข็งศัตรูหากลูกเต๋าแห่งชะตาติดตนเองนะฮะ ถือว่าตัว buff จะจัดจะจ๋าเลยนะคนตัวนี้อ่ะเอาควาเนี่ย มาดูกันนะฮะมาดู skill แรกกันจะเป็นยังไงบ้างนะมาดูกัน
悔い改めなさい。
อ๋อเป็น damage โอเคมี damage อยู่โอเคโอเค
まったく。悔い改めなさい。
มาจาก ให้ตายสิ แล้วก็3ดาวครับผมมาดูกัน
まったく。悔い改めなさい。
ควงยังกับดัมเมเยอร์ โอเคนะครับผมอันนี้แล้วก็เป็นฮิวใช่ไหมดูฮิวก่อนดูฮิวก่อน
それならばじゃーん。
เอ้ยโอ้โห ก็ถือว่าดีอะตัวนี้ buff ดีนะ
疲れているのね。
เฮ้ยมีได้ด้วยอะ
じゃーん。
มีผ้าคลุมด้วยอะเฮ้ยทำดีว่ะเจ็ดบาปทำดีมากเลยอะ
疲れているのね。それならばじゃーん。
โคตรดีอะคือดีแล้วดู ulti กันนะก็คือจำได้ไหมว่า ulti ในเกมริมูรุเนี่ย พี่แกใช้หมัด มาดูว่าพี่แกใช้หมัดหรือเปล่าดูกัน ไอ้เหี้ยใช้หมัดด้วย
思い知らゴッドレクイ
แล้วก็ตะโกน
震えながら眠るがいい。
ชื่อนะชื่อท่านี้ด้วยไอ้เหี้ยชอบ ไอ้เหี้ยชอบหน้าเมื่อกี้ว่ะ หน้าแม่งอย่างมีมอีกรอบหนึ่งรอบอันนี้ผมจะไปพูดนะให้ดูเฉยๆนะ
神の力思い知らゴッドレクイエム。震えながら眠るがいい。
ไอ้เหี้ยอย่างชอบอ่ะ คือแบบริมูรูอ่ะเกมริมูรูอ่ะคือเกมสลามอ่ะคือเวลาใช้อันติเสร็จใช่ไหมจะแบบโพสท่าเท่ๆใช่ไหม แต่7 บาปนี่คือแบบโอ้สุดยอดเอาจริงเอาจังเหลือเกินนะ โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคเรามาดูกันนะครับโอเคอันนี้เป็นชุด ที่ได้อันแต่แรกครับผมก็คือเป็นผู้ชื่นชอบเหล้าราคาแพง นอนอย่างเดียว นอนแดกอย่างเดียว ก็เป็นนักบวชชั้นสูงครับผมเป็นชุดตามปกติ แต่อย่างสั้นเลย อย่างสั้นเลยใส่ปะเจ๊เนี่ย อันนี้เป็น เมสแสนน่ารักนะครับผมโอ้โหก็ สั้นเหลือเกิน แล้วก็เป็นเปลี่ยนอัศวินนะครับผมเปลี่ยนอัศวิน ถือว่าเท่นะเนี่ยสีขาวศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเท่อยู่เท่อยู่ โอเคนะครับนะแล้วก็เป็นว้าว trick or treat นะครับผมฮาโลวีนนะฮะ เป็นกระโปรงเขาเรียกว่ากระโปรงเปลือยนะใช่ไหมโอเค ดูอาวุธกันผมอาวุธกันนะครับอันนี้อันเป็นไม้เท้าของอควาครับผมก็ตามนี้ไปคล้ายๆดอกบัวใช่ไหมดอกบัวตูม นี่เป็นไม้กวาดของเมดนะครับผม เป็นไม้กวาดนะฮะมีโบด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ก็ คล้ายๆคาถาส่องแสงอย่างเท่เลยแล้วก็เป็น trick or treat เป็นฟักทองนะครับผมฟักทอง นะครับมาดู beauty กันแบบ beauty มี สไตล์เทพธิดาแห่งน้ำนะครับผมก็เนี่ยตามนี้เลยทรงนี้เลยนะฮะ อันนี้มีที่คาดผมออกมานะ <laughs> นะ เล่นง่ายเหลือเกิน <laughs> อะไรนี่ก็เป็น ผ้าคลุมหน้าสีขาวครับผมนะแบบปิดเขาเรียกว่าส่วนด้านบนหน้านะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็น หมวกแม่มดฮาโลวีน นะครับก็เป็นหมวกแม่มดนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น นี่ครับไม้เท้าพิบาลของยอสนะครับผมก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือแบบ เพิ่ม damage ให้เกียรติเทพอสูร กูบอกเลยดัตมึงตายอย่างเขียดนะเปลี่ยนซะเลย
いいよ、祝いの花鳥風月。
ชอบพัดว่ะ โอเคนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับผมอ่ะมาดูกัน ประพันธ์เทพธิดาครับผมนะครับเพศหญิงครับผมอายุไม่ระบุ นะวันเกิดที่8 มกราคมครับผมตัวสูงก็ไม่ระบุน้ำหนักไม่ระบุ บุเลือดไม่ระบุ คนภาคโซละอามามิยะเดี๋ยวนะ โซละอามามิยะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซละอามามิยะ โซละอามามิยะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนั่นไง คนภาคคนเดียวกัน โอ้โหแสดงว่านักพากย์คนนี้แม่งโคตร โคตรเซียน โหพากย์อย่างเก่งอะ เชี่ย คนเดียวกันว่า คนเดียวกันว่า คนเดียวกัน เชี่ยหายแล้ว มีหน้าทำไม เพิ่ม damage เก็บเขาเทพอสูร ตีผัวแรงขึ้น <laughs> อ่ะมาดูกัน ผู้เคยทำงานพิเศษนะครับผมเทพธิดาแห่งน้ำอควาเนี่ยนะครับเคยทำงานพิเศษ ด้านก่อสร้าง นะครับส่วนโรงเตี๊ยมเนี่ยนะครับมัสคอตคืออลิซาเบธเคยทำงานพิเศษในโรงเตี๊ยมมันเองก็คือสองคนเนี่ยทำงานพิเศษ นะก็คืออลิซาเบธเนี่ยเด็กเสิร์ฟอควา ใช้แรงงาน <laughs> นะครับผม ดูอายุเท่าไหร่นะครับผมเทพธิดาแห่งน้ำอควาเนี่ยกับเจ้าหญิงอลิซาเบธเนี่ยดูรุ่นเดียวกัน เมื่อมองจากภายนอกใช่คนภาคคนเดียวกันด้วย แม้จะไม่ใช่หมาเอ้ยไม่ใช่หมออควานะครับผมกับอลิซาเบธเนี่ยนะสามารถรักษาพวกพ้องที่บาดเจ็บได้แม้จะไม่ใช่หมอก็ตามที นะครับสายตาดีนะครับผมก็คืออควากับอลิซาเบธเนี่ย นะครับนะ มองเห็นได้ดีแม้ในที่มืดอ๋อก็คือว่าอควาเนี่ยมองเห็นได้ แต่อลิซาเบธเนี่ยคือมองไม่ค่อยเห็น คืออความึงเหมือนแบบมี night vision อะเอาไว้ง่ายอะคือแบบมองเห็นที่มืดได้สบายๆเลย นะครับสีฟ้านะครับผม นะอควาเนี่ยนะกับปันเนี่ยมีผมสีฟ้า ฮะ ก็โอเคนะ <laughs> โอเค นะครับ ทุกคนชนแก้วนะครับผมอควาชอบดื่มเหล้าราคาแพงส่วนบันเนี่ยชอบดื่มเอล นะครับแต่ถ้าเอาง่ายๆคือมึงชอบดื่มทั้งคู่ ถ้าแข่งกันกูว่าเสมอหรือเปล่ากูว่าอควาชนะหรือเปล่าวะ แต่บันมันก็มีแบบถอดพิษใช่ไหมแล้วก็ดื่มบ่อยนะฮะนะแล้วก็สนับสนุนได้ครับผมก็คืออควาเนี่ยสนับสนุนพวกพ้องด้วย skill นะส่วนบันเนี่ย สนับสนุนด้วยพรเองนะครับนะโอเคนะครับผม แต่มันพีคมากอ่ะไอ้เหี้ยคนภาคอควาลิซาเบธคนเดียวกันอ่ะ แม่งอย่างพีค พีคจัดๆนะ โอเคแล้วก็มาดูกันมาดูว่าเสียงอลิซาเบธกับเสียงอควาเนี่ยมันคล้ายกันไหมมาฟังกันนะ
あなたには2つの選択肢があります。ゼロから新たな人生を歩むか、天国的なところへ行っておじいちゃんみたいな暮らしをするか。
เนี่ยประมาณเนี้ย
カズマ、仲間っていいわよね。私たち最高のパーティーだわ。
แล้วก็
すみません、シュワシュワじゃんじゃん持ってきて。
โอเคครับผมแล้วก็ดู motion เป็นไง ดูแบบมั่นใจมาก แล้วก็ปฏิเสธ น่ารัก <laughs> นี่นะก็ปฏิเสธน่ารักมากอ่ะ เศร้าเศร้า อุ้ยน้อง เศร้าจริงปะเนี่ย <laughs> แล้วก็โกรธโกรธดูโกรธ ดูโกรธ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 จริงดิโกรธจริงโกรธจัง โอเคแล้วก็ตกใจ โกรธตกใจ ตกใจขี้เหรอ นะครับโอเคครับผมก็ตามนี้ไปครับผม นะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วครับผมนะครับกับอควานะผมรีวิวตัวแรกครับผม โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยครับผมนะครับนะก็ไม่มีอะไรมากก็เอาตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะแต่พีคมากคือคนภาคอลิซาเบธอะคนเดียวกันเลยอะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ part นี้ลาไปครับผม สวัสดีครับ บาย